สวัสดีค่ะ รับบุญไปนำกันเด้อค่ะ งานปริวาสที่วัดป่าบ้านผือค่ะ
สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจคงที่สามัคคีกันไว้อย่าไล่ถิ่มเหตุข้อง
จ้า ได้
ขายตามเลยเบิดเอามาใหม่ได้เลย นี่แม่ มันบ่หนักเลย ครับผม
เอารางวัลที่หนึ่งเลยนะตุน
จ้ะ
เอารางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ เกิดลูกชายก็
อืมบ่เออคืออยู่
โอ้ยหลายสดอย่างเงี้ยแม่
จ้า
เอางามเลยแน่หนึ่ง
จ้าจ้า
ขายบ่แพง200
จ้า
ฝ้ายยกดอกทอมือลพบุรี ครับลงไปครับ
ค่ะ ขายดีบ่จ้า
ครับพอได้ขายเยอะครับผม
ค่ะ
พอเลยเล่มเยอะ
โอ้ดีมาก ค่ะเฮ็ดเองบ่จ้าเฮ็ดจั่งใด
ครับผมครับของคุมเขาเองนะครับ
ของกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
ลายขอนี่เนาะอย่างงาม
ครับขอสีม่วง
ค่ะ ขอสีม่วงสีชมพูในมือเจ้าก็สวยๆมื้อวานข้อยเบิ่งอยู่
บ้า โอ
แม่น
้
โอรสแม่นสดเลย
เขาก็สีหนึ่ง
จ้ะ อย่างงามนะตุนละ
ฉันแม่นิ่มดีๆได้แม่ ดาเฮาได้แม่บ่เนี่ย
อันนี้ผ้าลายขอค่ะงาม
ก็เลยบ่เอามาเลยจักผืน ไอ้ขอก็เลยว่า
ค่ะลายขอสวยค่ะต้นนี้เป็นตาใส่มวนเนาะมันนุ่มๆอ่ะ
ใส่มันนิ่มได้แม่
จ้าจ้า
มันดีงามดีดี
งามค่ะงาม ผู้สาวซ้ำหน่อยเพิ่นใส่เนาะ
เอาแม่ มี
จ้า
ใส่
สวยค่ะสวย
ได้ทะเลแม่ใส่อยู่ล่ะ จะมันเป็นขาดกันเลย
นี่มันเป็นเขาเอิ้นยกดอกหรือว่าอะไรวะ
ดำๆขาปาน อาจจะเอิ้นได้ทะเลแม่น้ำเจ้าน่ะ
อันนี้ก็งามได้
สวยค่ะคุณยาย
ได้ทะเลตีนแดงแม่ใส่อยู่ ของเจ้าพื้นนี่เนาะ
ไปอันนั้นล่ะไปงานศพงานหยังก็ได้
เดียวกันได้แหละแม่อันเดียวกัน ผ้าเดียวกันแต่ว่าหาง คนละลายโอ้คนละสีอันนี้ดำ
ลายค่ะไหมสุรินทร์ลองไปเบิ่งอยู่
ไหมชนบทไหมก็มีผ้าอยู่ในหัน
จ้ะ ลองเบิ่งมือตลาดนัดเด้อค่ะเด้อมือตลาดนัดสิมีหลายแบบแหม
มันออกสี
จ้ะ
บ่ออกค่ะซักเครื่องเลย
เอาลองมองไปหาสองหลายงามดี
ลายนี่ก็สวยเด้อค่ะนี่เจะลองเทียบเบิ่งนี่เจะลองเทียบแล้วสิงามแห้งจ้ะ
งาม
จ้ะ แม่นน่ะเห็นบ่อย่างงามเลยค่ะสวยสวยค่ะสวย
เอาเถอะแม่เด่น
สวยยายสวย
เอาค่ะ
ส่วนมากหมู่เฮามันสิใส่ผ้าดำเนาะงานดำขาวนี่มันจะออกดี
200ค่ะจาก250เด้ คนต่อ เอามาขายอยู่นี่3 มือแล้วค่ะเอามือแรก
ขายดีบ่จ้ะ
ค่ะขายดีค่ะเบิร์ดก็เลยไปเอามาใหม่นี่แหละค่ะเขาต้องออกมา
ค่ะค่ะ
ออกมานอนอยู่บ้านเบิร์ดแม่มันขึ้นเนี่ย แลนมาจากขอนแก่น
จ้าโอ้ เอาให้ขายได้หลายๆเด้อค่ะเด้อให้ขายหมดจ้ะมื้ออื่นก็ขายอีกอยู่บ่นี่
ขายอยู่แม่
ขายอยู่เนาะ สวยสวยค่ะสวย
เมียนอยู่ หาสกุล ดำเถื่อก้อนขายดี มันเบิดวันนี้ก็เลยเข้าบ้านแล้วมาใหม่เนี่ย ซื้อแล้วเพิ่นก็ต่อตรงใส่มาโหลดค่ะน้องพวก
พื้นเท่าใดจ้า
200ค่ะ เป็นผ้ายก
บอกแม่ว่าไหน
ไม่ตกไม่ยับไม่หดค่ะแม่
ค่ะ
เอาที่แม่จะไปหาซื้อมีสิมีตะผาข้ามเด้
แต่ว่าตัวนี้มันมันนิ่มดีไหม
นี่มัน
เป็นผ้ายังค่ะมันเป็นผ้าฝ้าย
ลพบุรีค่ะ
ผ้าฝ้าย
เขาเจ้าเอิ้นผายกลพบุรี
แต่ว่า
อันนี้ผาสกลค่ะ
นี่ดอกมันบ่หลุด
บ่รูดแม่อยู่จังซี่ล่ะ
บ่หลุด
บ่รูดดอกค่ะแต่จังซี่ก็บ่รูดค่ะเนี่ย
อาจจะงามปวด
แต่ว่ามันสิหนักน้อยนี้
200นึง
200
200ทุกพื้นเลยบ่จ้า
จ้า
งามเนาะค่ะเนาะแต่งามๆจ้ะ
ได้ขอก็มีขอสิริวัลก็มี
ค่ะ ตัวนี้เขาเอิ้นลายหยัง
ขอพระราชทานค่ะ ขอสิริวัณวลี
อ๋อสวยค่ะ ผ้าฝ้าย
ได้ลองกับเป็นขอคือกันค่ะเนี่ย
ค่ะ
มาเอาไปนุ่งเฮ็ดทำวัดแน่นี่
มาเอา
นุ่งไปทำวัดไหมเนี่ยยัง
นุ่งไป
งามเลยนะ
มาเฮานี่เหรอค่ะงามค่ะสีน้ำเงินก็มี
ต้นนี้ผ้าฝ้ายบ่คะ
ค่ะฝ้ายลพบุรีเขาเรียกฝ้ายลพบุรี
ฝ้ายลพบุรี
เป็นฝ้ายสกุลคนละอย่างค่ะ
ตัวนี้มันของ
นี่เด้นี่เด้ซุ้มมันจืด แต่ว่าก็ใส่ได้โดนอยู่เด้
นี่บ่หลุดออก
ค่ะบ่รุดบ่รุดดอกค่ะ แต่ว่าสีมันก็สีจางน้อยนึง อันนี้ฝ้ายสกุล อันนี้ลพบุรีสีบ่มีตกค่ะ
สวยค่ะสวย
ตกกับ
รับรองคุณภาพโลดค่ะ
สวยสวยค่ะ
เนาะยา
แม่
แต่ยามันตกอยู่ในนุ่งบ่
ใส่โหลดค่ะงามๆค่ะ โอ้
บ่ตกง่ายค่ะพี่
ค่ะ
ตานี่
หาอยู่ตลาดก็บ่มี
เนียน
ตลาดก็บ่มี
ลองเทียบเบิ่งค่ะลองเทียบเบิ่งเจ้า
ผ่านนี่แต่ว่าก็สวยค่ะสีเขียว
สวยค่ะสวย
งามแบบเรียบๆผู้ดี
จ้าแม่น สวยค่ะ
อันนี้มันไหมบ่
โอ้ อันนี้ไหมค่ะ
อันนั้นเป็นไหม
ไหม
ไหมค่ะไหม
สุรินทร์ค่ะ
มันงามลายตาเสียพี่งามเนาะ
จ้า
อันนี้
จ้า
หน่อยดี
ก็สวยแม่
ลายสุรินทร์ไหมค่ะ ค่ะ ตาเสือก็งามได้ค่ะ
แม่ตาเสียงามเด่น
แม่น
ตาเสียงาม
ค่ะอันนี้ก็เสือซื้อมาจากทางลาว199ได้เสือตัวนี้
ไหมสุรินทร์สวยว่ะ
จ้ะไหมสุรินทร์ตัวนี้
พื้นละเท่าไหร่เขาขายอยู่ซุมื้อนี้
ค่ะตลาดนัดเขาสิขายไหมคะ ในตลาดนัดเขาสิขายแต่
ขายหมู่นี้เห็นบ่
จ้าผ่าน ค่ะ
มันก็ขายพันเท่าไหร่ซุมื้อนี้
อันนี้แบบ
เอาแค่นี้บ่
ร้านเพิ่นเอามาไหว้ไหมคะแต่ปกติมันสิ1,600ค่ะ
บ่แพง
จ้ะ
ดาเฮาได้แม่บ่เนี่ย
อันนี้ผ้าลายขอค่ะงาม
ก็เลยบ่เอามาเลยจักผืน ไอ้ขอก็เลยว่า
ค่ะลายขอสวยค่ะต้นนี้เป็นตาใส่มวนเนาะมันนุ่มๆอ่ะ
ใส่มันนิ่มได้แม่
จ้าจ้า
มันดีงามดี
งามค่ะงาม
ได้
ผู้สาวซ้ำหน่อยเพิ่นใส่เนาะ
เอาแม่ ค่ะแม่
จ้า
ใส่ดีอยู่ได้ทะเลแม่ใส่อยู่ล่ะ
สวยค่ะสวย
ฮะ เขาเอิ้นยกดอกหรือว่าอะไรวะ
อาจจะเอิ้นได้ทะเลแม่น้ำเจ้าน่ะ
อันนี้ก็งามได้
สวยค่ะคุณยาย
ได้ทะเลตีนแดงแม่ใส่อยู่น่ะ ของเจ้าพื้นนี่เนาะ
ใส่อันนั้นล่ะไปงานศพงานหยังก็ได้
เดียวกันได้เหรอแม่อันเดียวกัน ผ้าเดียวกันแต่ว่าหา แม่ไล่เดียวกันค่ะ
หาคนละลายโอ้หาคนละสีอันนี้ดำ
ลายกับไหมสุรินทร์ลองไปเบิ่งอยู่
ไหมชนบทไหมก็มีผ้าอยู่ค่ะ
จ้ะ ลองเบิ่งมือตลาดนัดเด้อค่ะเด้อมือตลาดนัดสิมีหลายแบบไหม
มันออกสี
จ้ะ
บ่ออกค่ะซักเครื่องเลย
เอาลองมองไปหาสองหลายงามดี
ลายนี่ก็สวยเด้อค่ะนี่จะลองเทียบเบิ่งนี่จะลองเทียบแล้วสิงามแห้งจ้ะ
ค่ะงามค่ะงาม
จ้ะ แม่นน่ะเห็นบ่
กับเสือขาวตัวนี้ก็สวย
อย่างงามเลยค่ะสวยสวยค่ะสวย
เอาเถอะแม่เด่น200 มันตัวนี้
สวยยายสวย
เอาค่ะเอา
ส่วนมากหมู่เฮามันสิใส่ผ้าดำเนาะงานดำขาวนี่มันจะออกดี
ฮะ
ค่ะ
200ค่ะจาก250เด้ คนต่อ เอามาขายอยู่นี่3 มือแล้วค่ะ3 มือแรก
ขายดีบ่จ้ะ
ค่ะขายดีผ่าเบิดก็เลยไปเอามาใหม่นี่แหละค่ะเขาต้องออกมา
ค่ะค่ะ
ออกมานอนอยู่บ้านเบิดแม่เมื่อคืนเนี่ย แลนมาต่อขอนแก่น
จ้าโอ้ เอาให้ขายได้หลายๆเด้อค่ะเด้อให้ขายหมดจ้ะมื้ออื่นก็ขายอีกอยู่บ่นี่
ไปงาม ค่ะค่ะ จ้า อาสิขายอยู่แม่
ขายอยู่เนาะ
บ่ตกแม่บ่ตกมันเป็นขาลมบุรี
สวยสวยค่ะสวย
เออมันบ่
สีค่ะ
มัน
เมียนอยู่ หาสกล